จินตหรา กินลาภ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนอีสานนะคะ มีแต่คนงามๆเลยค่ะน้องฟ้อนต่อเลยค่ะเด้อ เอาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สวยเนาะเจ้าภาพสวยสวย งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกัน ฝากสัมพันธ์รักกัน ยังจำได้ไหมแฟนที่ตั้งจีบน้องต่างจะมองตาม นั่งดูหมอลำเมาน้ำพอสนาวไอกัน คิดถึงพี่ทุกวันอยู่เมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้ที่พี่มากาดพันยาลูกติด น้องแต่ยืนคิดไม่กล้าทัก กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก ที่รักกลัวเมียน้อย พี่สัญญาทำได้ ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้องคนร้ายกว่าลิงน้องคน เสียงจังนนนไปลุกพักลืมมาพบพี่กับสองเอก็ลืมเขาแต่เจ้ายังตกตักบะบอมเต็มที่เบียทั้งกันเกลือละค่อยมันชื่นทั้งกันหัวก้อยหัวโกงที่มันเป็นเปิดจากแนระวางเสียงในเปิดคน ดอกไม้เมืองเลยนั่นคือจากแดนเดินกับแฟนหลายคู่ เอาคือชมเวียงงูดูได้ได้ทางน้ำตะพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้ เขามาจากในแฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามีเมียโอ้ ปีกายไอ้ได้เสือ ปีกายไอ้ได้เสือกับผัดทุงมาฝากน้องสักต้องแถมก็บอกซื้อสีดอกไม้ปีหน้าใส่เป็นงานเสือคุณตาในน้องละกินเป็นนวลเสือคุณน้องละกินเป็นนวลเสือหากตัวในเด็กเป็นท่านแดงเราต้องตัด ก็แก่เออ ก็แข็งเนาะอ๋อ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 เออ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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับเสียงปรบมือผู้ใดปรบมือให้ได้พอค่อยยังไงได้กันเดี๋ยวผู้แรกเด้อกันเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ นอกจากจะมางานก็ยังได้มามาดูพิธีการของอำเภอของจังหวัดเลยนะคะนี่คืออำเภอด่านซ้ายนะผีตาโขนนั่นปะคะ เออ พี่น้องจังหวัดเลยก็เป็นคนใจดีเนาะมีแต่คนงามๆเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะคุณพี่ทอฟฟี่สวยขนาดนี้เนาะวันนี้นะสวยอีหลีเนาะค่ะเนาะ ลองมาเล่าด้วยกันปะคะ
เออเสียงจะ ไม่ค่อยได้แต่ว่ามั่วได้
ค่ะโอเคค่ะฟังต่อกับหรือว่าคุณพี่สิจับรางวัลต่อ
แล้วขอขอรางวัลสักรางวัลหนึ่งหนึ่งดอก
ค่ะค่ะขอรางวัลหนึ่งดอกนะคะเราค่อยม้วนกันต่อนะคะ